สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเมธาวินีมีเสมา อยู่ชั้นม.4/1 เลขที่ 25 วันนี้จะมานำเสนอเรื่องความสำคัญของไส้ติ่งที่มีต่อร่างกายค่ะ
ไส้ติ่งเป็นอวัยวะขนาดเล็กที่ยื่นออกมาจากส่วนต้นของลำไส้ใหญ่ โดยทั่วไปมักเชื่อกันว่าไส้ติ่งไม่มีหน้าที่สำคัญในการย่อยอาหารหรือการทำงานอื่น ๆ ของร่างกาย อย่างไรก็ตาม มีการศึกษาใหม่ที่ชี้ให้เห็นว่าไส้ติ่งอาจมีบทบาทสำคัญในระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย โดยเฉพาะในช่วงวัยเด็ก หน้าที่หลักของไส้ติ่ง สนับสนุนระบบภูมิคุ้มกัน ไส้ติ่งอาจเป็นที่เก็บเชื้อแบคทีเรียที่ดีในลำไส้ ช่วยในการสร้างความสมดุลของจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ในร่างกาย และยังเก็บสำรองแบคทีเรียที่ดี ไส้ติ่งอาจทำหน้าที่เป็นที่เก็บแบคทีเรียที่ดีในลำไส้ ซึ่งมีประโยชน์หลังจากที่ลำไส้ถูกทำลาย เช่น หลังการติดเชื้อ และการผลิตเซลล์เม็ดเลือดขาว ไส้ติ่งมีเยื่อน้ำเหลืองที่เกี่ยวข้องกับการผลิตเซลล์เม็ดเลือดขาว ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของระบบภูมิคุ้มกัน และนอกจากนี้บทบาทของไส้ติ่งอาจยังไม่ชัดเจนทั้งหมด แต่หากมีการอักเสบของไส้ติ่ง และยังไม่ได้รับการรักษา อาจทำให้ไส้ติ่งแตก และนำไปสู่ภาวะที่ร้ายแรงต่อชีวิตได้ค่ะ